ฉีดแล้วมันหยุดแล้วแต่ว่าจะต่อหรือไม่ไม่รู้เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย ผมต้องฉีด5 วัน 7 วันครั้งแต่ตั้งแต่ใช้ <coughs> B16 ผมฉีด2 ครั้งใน1 อาทิตย์แล้วก็เว้นมาเดือนกว่าเพิ่งจะฉีด
จริงๆ
ครั้งที่3 เมื่อ
ต้องขยันฉีดหน่อยนึงถึงจะคุมอยู่
แล้ว ผมเห็นมันชะงักหยุดแล้วผมก็เลยไปทำงานอื่นถ้ามันเป็นอย่างนี้นะอาจารย์แล้วมันจะเป็นแบบนั้นแหละ
เห็นแล้ว
แต่ตอนเนี้ยมันหยุด <coughs>
คืออันเนี้ยอย่างเงี้ยไม่ถูก มันควรจะพ่นตลอดเวลาให้หายเลยและอย่าหยุดพ่น
เหรอฮะ
ไม่อย่างนั้นนะเชื้อที่โตใหม่อ่ะจะแข็งแรงขึ้นเรื่อย
อ้าว
ๆก็คือสุดท้ายต้านทานโรคอ่ะ พูดง่ายๆพูดผิดสุดท้ายโรคต้านทานเชื้อ ถ้าสมมติ
อืม
ไม่รีบไอ้นี่นะ
งั้นก็เดี๋ยวต้องฉีดต่อ
ตอนนี้เราไม่ต้องทองหลางยัง
<coughs> อะไรนะ
ทองหลางมีไหมที่นี่
ข้างหลังผมมีอยู่2 ต้นต้นแค่นี้เอง
เนี่ยเราถ่ายอาการของโรคเนาะเห็นไหม เนี่ยที่เราที่เหลืองเนี่ยนะเป็นโรคหมดคือแต่ก่อนเป็นหมดเลยว่าง่าย
ครับ โอ้โหก่อนนี้เต็มแล้วครับ
ๆหรือทิ้ง
ทีนี้พอมาฉีดในสูตรของอาจารย์เนี่ยมันหยุดผมก็สบายใจก็เลยเอาไปทำอื่นก่อน
ไม่ได้คิดอย่างนี้ไม่ถูก
อ้าวแสดงว่า งั้นต้องฉีด
คืออย่างนี้ฉีดต้องฉีดให้คุมให้อยู่เลย
ครับ
คือฉีดเนี่ยจนสุดท้ายเนี่ยอาการแบบนี้ก็ต้องไม่เห็น
อืม
ก็คือคุมให้อยู่ทีเดียวเลย
ครับ เอางั้นเดี๋ยวก็อาจารย์คิดว่าน่าจะฉีดกี่วันครั้งครับ
10 อาทิตย์เดือนหนึ่ง2 ครั้งก็ได้อะอันนี้มันเบาแล้วเลยเนี่ย
เดือน ก็ยังดีเดือนละ2 ครั้งเมื่อก่อนนี้ผม5
เดือนละ2 ครั้ง
วัน ครั้ง7 วันครั้งโอ้โหอาจารย์จนท้อ